ยินดีต้อนรับสู่ ROV
Let's go
เตรียมตัวให้พร้อมศัตรูจะปรากฏตัวในอีก 5 วินาที
ไอเรนดอร์มันชอบเวทเพราะฉะนั้นผมเริ่มเลสเลย
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ผมเริ่มเลสเลยเริ่มเลสเลย ถ้ามันมาเวทมันก็จะเจอผม
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ไอเรนดอร์ตัวนี้ไม่เวทว่ะ
ฝากดูบัฟฟ้าให้ที ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ยังเยอะยังเยอะ อย่างนี้ชิลอยู่
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
first บง first blood ก็มาว่ะ วิด้านล่าง มันเวทว่ะ อย่างนี้เพื่อนเราได้เล่นหรือเปล่าวะสู้ไหวอ่ะนะ ว่าแล้วสู้ไหววะ ไม่ไหวอยู่ โอ้มันมากับเพื่อน
รวมตัว
โอ้คลิป
ถอย ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
โอ้โหมันเอาป้อมแตกเลยเหรอ ไป แต่กูไม่รอดโดนระเบิดป้อมแม่งบางเฉียบ นาคอเล่นยากไหมก็ ก็ยากอยู่นะแผ่นนี้จริงๆแต่ผมว่าเล่นได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เท่าป่าตัวอื่น ว่าตัวมันพอแบกได้ ใครที่กำลังหา ID ROV ผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 ที่มี ID ให้เลือกเยอะ skin rare มีเพียบ การันตีผู้ติดตาม 200,000 คน ชื่อเพจอยู่ใต้คลิป โอ้ไม่ทันหรอมันวิ่งเร็วไปไหนวะ
โจมตีเลนกลางของเราถูกโจมตี
นี่มันจะตายแล้ว
An enemy has been defeated.
โกล่า
ของเราถูกโจมตี
แรงแรงแรง โอ้โหไปเอลินดอร์อีก
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
นัสลีเยอร์เลย ตอนนี้ ต้องมาแล้วแหละ โกล่า
โจมตี
อู้ยอยู่กับแวนด้วย มีแวนครึ่งหลอด โอ้โหแรงจังวะแต่ผมว่าน่าจะได้บนนะ ปึ๊บปึ๊บ เรียบร้อย อุ้ยแข็งอีกนะ
ถอย แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
ไหวแล้วเว้ยรีบฟาร์มเว้ยรีบฟาร์มรีบฟาร์ม นั่งจะน้อย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ชอบจริงๆเลยหยิบแต่ตัวต้นเกมมาเนี่ยเบื่อ
An enemy
เฮ้ย
been defeated.
กำลังไปช่วย
แวนซอยแวนซอย แวนหมิงอีกแล้ว ไม่พอไม่พอ
Your team has destroyed a tower.
ขอเลสก่อนได้ปะ เลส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  สวย
Onslaught.
เยน่าเอาเยอะ
รวมตัว ป้อมเลนดักของเรา
โอ้มันเจาะเลยหาล่ะ เออ ต้องโดนกบหน่อย โอ้ อย่าให้มันได้บัฟ
กำลังไปช่วย
ชี้หาละ ไอ้เหี้ยเอายังไงกันได้เข้าออกดีกว่ากู
ถูกโจมตี
เฮ้ยไอ้เหี้ยมาจอแจ๊จังวะ เออ จอแจ๊อะไรเนี่ย เดี๋ยวป้อมบนก่อนเดี๋ยวไปเอาคลิปบนคลิปบนคลิปบน
An ally has been defeated.
โจมตีป้อมศัตรูเลย
มันรู้ไหมเนี่ยว่าผมอยู่นี่เนี่ย เคลียร์ก่อนแล้วกันมันรู้ เคลียร์แล้วก็ไป อยากได้ dark อ่ะ
ถอย
จึ๊บ โหมันตีได้อย่างไว
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาเลสกัน
Your tower has been destroyed.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ไปสุด
Ally has been
ไปสุด
double kill.
จัดการเองน้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมดทีม
Shut down.
นี่ขนาดยังไม่ได้คลอนนะครับ
Your team has destroyed a tower.
รวมตัว super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ก็สลีเว้ยเพื่อนหนี
ป้อมศัตรูเลย
Onslaught.
นี่ Dark Slayer นะ
Your team has destroyed a tower.
โจมตี Dark Slayer
ตีเข้าไปตีเข้าไป มา item เริ่มมาละ item เริ่มมงเริ่มมาละ รวยเว้ยรวยเว้ย ต่อบนอย่างเดียว
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว กำลังไปช่วย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
โอ้ โห โอ้โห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  พร้อมแล้วเว้ยค้อนบดดับแดงบดดับถึก
ถอย
โอ้โหโคตรแรง เดี๋ยวนะ เชื่ออยากเล่นน่ะ เพื่อนรีเพื่อนไปเจ็บก่อน มันจะเล่นยากกว่านะสัตว์ได้ดาร์กมาจะได้เล่นต่อ หาตังหาตัง ดาบถึกมาดาบถึกมา จริงๆอ่ะเปลี่ยนไม่ต้องใช้ดาบถึกก็ได้นะใช้ดาบแดง นะครับผม
Holy Dragon has been defeated.
มันเริ่มเกาะกลุ่มแล้วผมต้องฆ่าใครอะแวน หรือเอนดอร์ดีผมว่าแวนภาษีดีกว่าเอนดอร์ ต้องเอาแวนก่อน เฮ้ยเกียร์หน้าเข้าแล้วเหี้ย ว่าแล้วเกียร์หน้าเข้าแล้ว โอ้โห ผมออกไม่ได้ ไอ้เหี้ย ผมเอาให้ ไอ้ก็แรงจัดเลยโคตรแรงอ่ะ ขนาดไม่ชี้นะอ้าวรวบปืบเอ้า รวบสองแต่หยองขวาน เลี้ยลาย พี่เอาให้นะ นี่แหละครับพลัง ค้อน พลังค้อน อย่างนี้ต้องสองดาว สองดาวเว้ย
プロのハンターなん
อ้าวเฮียไม่ได้สองดาวแล้วแม่งไม่เอ็ม แม่งเอ้ยทำไมอีกนิดได้วะ ทำไมอีกนิดมันได้อะโอ้โหได้ไปเฮ้ยเฮียขนาดนี้นะ